คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 มกราคม พศ 2565 นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรแม่นๆจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรนี้นะคะ และก็รอคอยเลขดับบนดับล่างนะคะ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ก็เอาอยู่นะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะสำหรับสูตรของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาสูตรของพี่อนุวัฒน์นะคะ ก็เฉียด 3 ตัวตรงนะคะ ท่านผู้ชมเน้นให้ 149 นะคะ แต่ว่า 3 ตัวบนก็ออก 159 นะคะ ท่านผู้ชมก็เฉียดฉิวมากๆนะคะ น่าเสียดายนะคะ ท่านผู้ชม เกือบจะ 3 ตัวแตกแล้วนะคะ ก็ผิดไปเม็ดเดียวนะคะ ท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นมากนะคะ แล้วก็ เลขวิ่งก็เข้านะคะ มีให้มา 9 มี 7 มี 2 นะคะ ก็เข้า 9 กับ 2 เต็มๆนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพี่อนุวัฒน์ก็ส่งตัวเลขมาให้แล้วนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูของงวดที่ผ่านมานะคะว่าตัวเลขสูตรนี้ก็เข้าจริงๆนะคะ ก็แม่นมากนะคะสำหรับสูตรของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเลขเด่นนะคะ เลขเด่นก็เข้า 9 กับ 2 เต็มๆนะคะ เข้า 9 กับ 2 เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ 3 ตัวนะคะเฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ 3 ตัวให้ 149 นะคะ 3 ตัวก็ออก 159 นะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับเลข 3 ตัวจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็เฉียดฉิวจริงๆค่ะ ท่านผู้ชม น่าเสียดายจริงๆค่ะ งวดนี้ก็เลยอยากจะตามต่อให้ใหม่นะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะเข้าปังๆอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรคำนวณแม่นๆจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ เลขหลักจะมี 6 ตัวนะคะ เลขหลักก็จะมี 3 มี 5 มี 0 มี 7 มี 8 มี 4 นะคะ มี 350 784 นะคะสำหรับเลขหลักก็ให้มา 6 ตัวนะคะ ซึ่งล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะ 92 นะคะ 92 ล่างจากเลขหลักนะคะ แล้วก็เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนให้ 5 กับ 7 นะคะ วิ่งบนให้ 5 กับ 7 นะคะ วิ่งล่างให้ 0 ตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างให้ 0 ตัวเดียวนะคะ จับคู่บนล่างนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ 37 73 75 57 38 83 35 53 40 04 87 78 80 08 แล้วก็ 8558 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวจะมี 537 738 358 357 แล้วก็ 735 นะคะ ตัวเน้นที่สุดของ 3 ตัวจะมี 38 358 นะคะ เน้นสุดๆคือ 358 กับ 357 นะคะ 3 ตัวเน้นให้ 2 ชุดนะคะท่านผู้ชม 3 ตัวเน้นให้ 2 ชุดนะคะ แล้วก็ 2 ตัวเน้นให้มี 37 73 75 57 38 83 แล้วก็ 4004 นะคะ เน้นให้ 4 ชุดนะคะสำหรับชุดรวมบนล่างจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ชมเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าถ้า FC ท่านใดได้ติดตามมาตลอดก็คงจะรู้นะคะว่าสูตรนี้แม่นหรือไม่แม่นนะคะ ท่านผู้ชม ก็แม่นจริงๆนะคะ เข้าก็บอกว่าเข้านะคะ ไม่เข้าแอดก็บอกว่าไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า ก็เข้าจริงๆนะคะแอดก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ แล้วก็เลขดับของพี่อนุวัฒน์ก็เอาอยู่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเลขดับนะคะ ก็แม่นมากนะคะ ก็มี FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่โทรมาหาแอดนะคะ ให้แอดตามเลขดับพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วนะคะแอดเชื่อว่าเลขดับคือเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ก็คงจะมีประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าดับเอาอยู่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูในงวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แคปไว้เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะให้ดูเลขดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขดับบนดับล่างจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็แม่นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม เลขดับเอาอยู่จริงๆนะคะ ก็แม่นมากสำหรับเลขดับบนดับล่างนะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูในงวดนี้นะคะว่า จะเข้าล็อกอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เลขดับบนนะคะ เลขดับบนนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ ก็จะมี 61 69 64 63 66 01 09 04 03 06 91 99 94 93 96 11 19 14 13 16 31 39 34 33 36 21 29 24 23 26 นะคะ เป็นเลขดับบนตรงไม่ต้องกลับนะคะ ท่านผู้ชมดับตรงๆนะคะ ถ้า FC มีเลขในใจก็ถ้าชนกันก็ซื้อตัวกลับได้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นดับบนตรงนะคะ แล้วก็เลขดับล่างตรงนะคะ เลขดับล่างตรงนะคะ มี 18 13 16 19 17 98 93 96 99 97 08 03 06 09 07 28 23 26 29 27 88 83 86 89 แล้วก็ 97 นะคะสำหรับเลขดับล่างตรงนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ ดับตรงๆนะคะ ตัวกลับ คือตัวกลับนี้ก็ซื้อได้นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ตัวกลับซื้อได้นะคะ เพราะว่าเป็นเลขดับบนตรงดับล่างตรงอย่างเดียวนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยวนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเราชอบเราก็ซื้อได้เลยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขดับบนตรงและก็ดับล่างตรงนะคะ จากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะแอดเชื่อว่าเลขดับบนดับล่างคงจะมีประโยชน์กับ FC หลายต่อหลายท่านนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ ท่านผู้ชมเลขดับคือเลขที่ไม่มาในงวดนี้นะคะ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ท่านผู้ชมพูดง่าย ๆนะคะ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ จะได้ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า เลขดับก็เดินดีมาตลอดนะคะเพิ่งหลุดงวดเดียวก็งวดไหนเนาะงวดที่ออก8558เพิ่งหลุดนะคะ ท่านผู้ชมหลุดงวดเดียวนะคะ นอกนั้นก็เดินดีมาเสมอนะคะ เดินดีมาตลอดนะคะ ก็แม่นจริงๆค่ะท่านผู้ชม ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมรับฟังสูตรคำนวณจากคุณพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ จงโชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ